ยนระยอใคร ได้ชั่วทั้งรักชาง เป็นคนคนของการฝืนตนเล่นกีลาสาคนตาะล,ะลาเล่นรวมกำลังกันทั้งพวกเอาใช้สะดวกไม่ใช่ชั่วไม่ว่างา ที่เก็บทุกทุกันได้รับชมไปนั้นเป็นการแสดงในพิธีเปิดของการแข่งขันกรีธานักเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดแพร่ประจำปีงบประมาณ2568นะว่าเป็นการแสดงที่บ่งบอกถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของชาวมัธยมศึกษาจังหวัดแพร่เป็นการแสดงถึงพลังความสามัคคีของผู้นำเชียร์หรือเชียร์ลีเดอร์ของทั้ง16โรงเรียน ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงที่ยิ่งใหญ่เปรี่ยมไปด้วยพลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ